โดย EP นี้จะเป็น EP พิเศษนะคะทุกคนบุ๋มจะมาทำการสร้างบ้านเองขั้นแรกเนี่ยบุ๋มก็ต้องหาไม้หาอะไรก่อนเนาะบุ๋มควรจะมีแพลตฟอร์มสักอันหนึ่งนะคะเอาไว้ให้ monster เกิดแล้วก็เราต้องเฟ้นหาชาวบ้านค่ะทุกคน เราต้องหาชาวบ้านมาเพื่อ ทำการแลกของกับเรา <laughs> เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสในการไปนรกนะคะ เว้ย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 ไอตัวนี้มาตกใจหมดเลยพอหลังจากสู้กับซอมบี้น้อยเสร็จนะคะบุ๋มก็รับรู้ได้ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่บุ๋มก็เลยไปตี monster ตรงนั้นเล่นนะคะแล้วก็ไปนอนกันทุกคนให้ถึงเช้าแล้วเราก็ค่อยมาทำแพลตฟอร์มตรงนี้กันต่อซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานมากนะคะก็หลังจากทำแพลตฟอร์มเสร็จนะคะบุ๋มก็มาทำเป็นบ้านซึ่งบ้านตรงนี้นะคะก็เป็นบ้านสำหรับวิลเลจเจอร์นั่นเองซึ่งบุ๋มก็กะเอาไว้ว่าเดี๋ยวถ้าหากเราแบบว่าสามารถหาซอมบี้วิลเลจเจอร์ได้เนี่ยเราก็จะเอาน้องเอาไว้ตรงนี้นั่นเองค่ะ นี่จะเป็นที่ trade ที่แบบว่ารักษาพยาบาลเนี่ยค่ะทุกคนนี่ให้อยู่ตรงนี้ บุ๋มรู้สึกว่าถ้ามันเกิดมามันก็ต้องเข้าไปหลบอยู่ในกันถูกไหม ปิดไว้หน่อย ดีกว่าแล้วก็ปักไฟไว้ด้วย นี่คือปิดแล้ว <laughs> ปิดแบบใดแล้วบุ๋มก็ได้ใช้รั้วนะคะในการทำเป็นผนังนั่นเองเพราะว่าจะได้ดูแบบปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วก็ปักไฟให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นบุ๋มก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราควรจะทำอีกสักเกาะหนึ่งนะคะเอาไว้ให้พวก monster เกิดนะคะเผื่อว่ามันจะเพิ่มโอกาสในการเกิดเป็นซอมบี้วิลเลจเจอร์มากขึ้นซึ่งบุ๋มก็ทำออกมาตอนแรกว่าจะทำเป็นเกาะนิดเดียวค่ะทุกคนแต่เกินคาดไปนิดนึงบุ๋มทำเพลินก็เลยออกมาเป็นเกาะที่ใหญ่เท่าๆกับเกาะแบบว่าข้างๆกันเลย <laughs> ตอนแรกเป็นเกาะเล็กจริงๆนะพยายามแล้วค่ะทุกคนซึ่งระหว่างที่ทำไปเนี่ยก็มีแวะไปขุดหินบ้างไปตัดไม้บ้างนะคะเพราะว่าของของเราไม่พอนั่นเองนะก็หลังจากขุดเสร็จนะคะก็มาวางต่อให้เรียบร้อยซึ่งเกาะสองเกาะนี้ความพิเศษก็คือบุ๋มจะใช้เป็นขอบหินนะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยใช้เป็นไม้เนื่องจากว่า ช่วงนี้นะคะบุ๋มขี้เกียจไปนั่งปั๊มหินบุ๋มถนัดกับการไปตัดไม้มากกว่าก็เลยเปลี่ยนแนวเกาะนั่นเองค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำบ้านกันค่ะทุกคนอ่ะบุ๋มจะเริ่มละ ทุกคน <laughs> มาดูความมั่วกันว่าจะเป็นยังไง บุ๋มอยากให้มันเป็นบ้านที่แบบวิ่งขึ้นได้เลย นั้นตรงกลางเราจะเป็นทางเข้าบ้านไปเลยแล้วกันนะคะเป็นยังไงก็มาดูกันซึ่งอย่างแรกนะคะเราก็เริ่มจากการวางเสาบ้านกันไว้ก่อน เฮ้ยมันดูใหญ่เนาะและหลังจากนั้นบุ๋มก็วางบันไดแล้วก็ปักไฟไว้นิดหน่อยค่ะ ก่อนจะวิ่งกลับไปที่เกาะแล้วก็ไปต่อสู้กับซอมบี้ที่ติดไฟนะคะ จนตัวเองต้องตาย ใช่ บุ๋มก็งงเหมือนกันว่าบุ๋มตายได้ยังไง และหลังจากนั้นเราก็กลับมาวางพื้นต่อพร้อมกับทำรอบๆด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ บางส่วนบุ๋มก็จะพากไปด้วย แล้วก็บางส่วนก็อาจจะไม่ได้พากนะคะ ทุกคนก็ดูตามภาพไปแล้วกันนะ เพราะว่าตอนสร้างบุ๋มก็สร้างตาม feel <laughs> ใช่ เพราะว่าพอมานั่งดู footage ก็งงเหมือนกันว่าทำอะไรลงไป ซึ่งบ้านหลังนี้หลักๆเนี่ยบุ๋มตั้งใจว่าจะให้มี2ชั้นนะคะทุกคน ดังนั้นทรัพยากรก็เลยต้องใช้เยอะมากๆนะคะ นี่เราก็จะมีการแวะมาตัดไม้กันอยู่บ่อยๆ พอตัดเสร็จก็จะกลับไปวางต่อแบบนี้ค่ะทุกคน คือมันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ กว่าจะเสร็จบ้านคือบุ๋มสร้างแบบเป็นชั่วโมงเลยนะบ้านหลังนี้ อันนี้จะเป็นการปูพื้นชั้น2แล้วนะคะ หลังจากปูพื้นชั้น2เสร็จนะคะ บุ๋มก็เริ่มทำชั้น2ค่ะ ซึ่งชั้น2เนี่ยจะเน้นไปที่หลังคานะคะ เพราะว่าหลังคาเนี่ยบุ๋มคิดว่าอยากให้มันแบบเฮ้ยเป็นแบบยุคกลางอะไรอย่างนี้นะ แต่พอสร้างออกมา <laughs> กลับกลายเป็นว่าเหมือนบุ๋มทำบ้านทรงไทยค่ะทุกคน คืออันนี้ต้องบอกเลยว่าบุ๋มอาจจะทำสัดส่วนบ้านผิดไปนิดนึงด้วย มันก็เลยทำให้แบบไม่ได้ออกมาดูเป็นยุคกลางในแบบที่คิดสักเท่าไหร่ แต่ก็นั่นเลยค่ะ แล้วก็ใช้ของที่เรามีในการทำอะเนาะ คือถ้าหากมันมีไม้ในอีกแบบนึง มันก็อาจจะดูไม่เหมือนวัดก็ได้ แต่สิ่งที่บุ๋มมีก็คือมีไม้แมนโกรฟ มีไม้ดำ มีไม้สปรูซอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ โดยที่บุ๋มใช้ไม้โอ๊กดำในการทำเป็นขอบหลังคา แล้วก็ตัดด้วยไม้แมนโกรฟสีแดงทำเป็นหลังคานั่นเองค่ะ ส่วนตรงผนังบ้านนะคะ บุ๋มก็ใช้เป็นไม้เชอรี่ ซึ่งแต่ละสีนี่คือ <laughs> บอกเลยว่าเป็นโทนเดียวกัน แต่ว่าพอทำออกมาแล้วเอาจริงๆบุ๋มแบบตังหงิดใจมากอะ่ะ มันเหมือนหลังคาวัดนิดนึงอะทุกคน เดี๋ยวทุกคนคิดว่ายังไง มันดูแบบว่าพอจะดูได้ไหมหลังจากที่วางเสร็จนะคะ บุ๋มก็มาฟาร์มไม้ต่อ เพราะว่าไม้เนี่ยบอกเลยว่าเอาไปเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆค่ะ จากไม้เชอรี่ที่คิดว่าจะไม่ได้ใช้เยอะนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าพอบุ๋มเอาไปทำเป็นผนังปุ๊บได้ใช้เยอะเฉยเลยค่ะทุกคนแล้วพอกลับมาที่บ้านนะคะ บุ๋มก็เลยทำเป็นบันไดทางขึ้นไปเลย เพราะว่าเราจะมาต่อบล็อกขึ้นทุกรอบมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็กำลังทำชั้น2ต่อแต่แล้วไม้โอ๊กดำบุ๋มก็หมดค่ะทุกคน บุ๋มก็ต้องไปฟาร์มไม้โอ๊กดำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไหนๆก็กลับมาฟาร์มไม้โอ๊กดำแล้ว บุ๋มก็เลยไปตัดไม้สปรูซด้วยเลย <laughs> คือแบบตัดไปเยอะมากขนาดนี้บอกเลยนะคะว่ายังจะต้องกลับมาตัดอีกหลายๆรอบอีกอยู่ดี เพราะว่ามันไม่พอสักทีไง และหลังจากนั้นนะคะ ระหว่างที่บุ๋มกำลังจะเอาของไปเก็บไปเตรียมของต่อเนี่ย บุ๋มก็เจอกับพวกฝูงซอมบี้ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนจำได้บุ๋มทำแพลตฟอร์มเอาไว้ให้พวก monster เกิดใช่ไหม แต่บุ๋มลืมทำที่กั้น มันก็เลยวิ่งมาหาแล้วเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้เยอะเกิน อย่า ทำได้อย่างงี้ทำได้อย่างงี้ทำได้อย่างงี้ เห็นปะล่ะ โดนไก่ ซอมบี้มาเป็นร้อยเลย
หลังจากเคลียร์เสร็จเนี่ยบุ๋มก็เลยรีบนอนในทันทีเลย
สวยจัง
แล้วพอตื่นเช้ามานะคะนึกว่าปัญหาจะหมดไปไม่ค่ะทุกคนพวก creeper เกิดเต็มโอ้โหบุ๋มก็ต้องมาสู้กับพวก creeper ตั้งแต่เช้าแล้วพอสู้กับ creeper เสร็จเราก็เอารั้วไปวางค่ะเพื่อป้องกันฝูง monster จะวิ่งมาหาบุ๋มแบบเมื่อคืนนั่นเอง หลังจากวางเสร็จนะคะเราก็กลับไปทำบ้านของเรากันต่อโดยที่บุ๋มก็ไปเติม detail พวกผนังพวกหน้าต่างต่างๆนะคะให้มันดูแบบน่าดูมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังไปปิดห้องใต้หลังคาด้วยแล้วก็แบบเพิ่มบันไดเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ค่ะทุกคนให้มันดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
เอาไว้แบบว่าดูวิวก็พอนะคะห้องนี้ <laughs> น่าจะทำอะไรไม่ได้
แล้วตอนนี้บ้านของบุ๋มก็คือแบบประมาณ 80% แล้วนะแต่ขาดอย่างเดียวคือบุ๋มไม่สามารถหากระจกมาใส่ได้ค่ะทุกคน
บุ๋มไม่อยากทำประตูเท่าไหร่เพราะประตูมันจะเยอะเกิน งั้นเราก็ใส่เป็นแบบนี้แล้วก็ trap door นี่เป็นห้องนอนนะคะ <laughs> ส่วนห้องข้างบนอุ้ยข้างบนก็นอนได้แต่ข้างบนก็ดูนอนได้เนาะแต่มันแปลกๆอ่ะ นอนไม่ได้ละ
เหลือข้างล่างนะคะพอชั้น2เสร็จนะคะเราก็ลงมาทำชั้น1กันต่อก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนบุ๋มก็ทำไว้แค่ผนังนะคะก็คือใช้เป็นไม้เชอรี่ทำเป็นวางสลับกันแบบนี้พร้อมกับวางบันไดนะคะทำเป็นแบบว่าทำเป็นช่องสำหรับหน้าต่าง
เกือบเสร็จแล้วนะคะทุกคนมันยังไม่เสร็จเพราะว่าไม้ไม่พอนี่แหละ บ้านเรามันดูเหมือนวัดเนาะ <laughs> บางทีมันก็ดูเหมือนวัด ถ้ามันมีดีเทลมากกว่านี้มันอาจจะดูดีขึ้นค่ะทุกคน
ก็ยังเหลือระเบียงนั่นเองนี่เลยบุ๋มก็มาทำระเบียงต่อด้วยค่ะซึ่งระเบียงเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนหลังคายื่นออกมาแล้วก็จะมีพวกรั้ววางรอบๆนั่นเอง
บุ๋มเหลือใส่ใบไม้แล้วก็ใส่แท็บดอรอบๆก็เสร็จแล้วนะคะ
และนี่ก็คือบ้านของเราที่บุ๋มใช้เวลาสร้างเป็นชั่วโมงอะทุกคน
มันดูเหมือนวัดจริงๆอะ <laughs> เอ้ยทำไมทำให้มันกลายเป็นแบบนี้
บุ๋มจะตัดใบไม้ได้ยังไงในเมื่อบุ๋มไม่มีเหล็กจริงๆไม่ได้เป็นตามคาดสักเท่าไหร่เพราะว่าตามคาดเนี่ยบุ๋มต้องการให้เรา
ใช้บันไดขึ้นชั้น2ไปเลย <laughs> แต่ว่าว้า นั่นแหละ แต่มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยทุกคน
บุ๋มสร้างตาม feel <laughs> ก็นี่แหละค่ะทุกคนบ้านของเราใน Skyblock นั่นเองนะคะก็ใช้เวลาสร้างหลายวันเหมือนกันนะคะเนี่ย6วันในเกมเลยค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย